ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่านะครับวันนี้ตี๋อ้วนชวนหิวมาอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับคุณผู้ชมที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นสี่แยกเลยตรงนี้เขาเรียกตลาดเพชรบุรีหรือคนเพชรบุรีนะก็จะเรียกตลาดหลังวิกที่นี่จะมีข้าวหมูแดงอยู่เจ้าหนึ่งซึ่งผมตั้งใจมาชิมเพราะว่าข้าวหมูแดงเจ้าเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ข้าวหมูแดงเจ้าอื่นก็ไม่มีด้วยส่วนจะเป็นอะไรนั้นตามผมมาเลยมาตามมา
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนโฉมใหม่แบบกระป๋องดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
พาไปชิมร้านเดิม
ผมเข้ามาในร้านแล้วนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีโอกาสแวะมาในที่ตลาดเพชรบุรีเนี่ยก็จะได้สัมผัสร้านเก่าๆแบบนี้โต๊ะเก้าอี้ยังเป็นแบบโบราณเลยใช่ไหมฮะนี่
ค่ะ รุ่นแรกเลยค่ะ
รุ่นแรกเลยนี่เจ้าของร้านนะสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ พี่ฮุ้งเรียกพี่ฮุ้งแล้วกัน
ค่ะ
นะพี่ฮุ้งเปิดข้าวหมูแดงนี่มากี่ปีละ
ก็ หกสิบ กว่าปีแล้วค่ะ
หกสิบกว่าปีเห็นบอกตั้งตั้งแต่รุ่นแรก
ค่ะ รุ่นแรกค่ะ รุ่นเตี่ยค่ะ
รุ่นเตี่ยเรียกอากงแล้วกันนะรุ่นอากงเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ แล้วก็
พี่ฮุ้งนี่ถือว่าเป็นสะใภ้บ้านนี้ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เป็นสะใภ้บ้านนี้ด้านหลังนี่เป็นสามี
ค่ะ ค่ะ
อ่าสืบทอดกันมาชื่อนี้คืออะไรนะฮะ
ชื่อร้านเจียมเลี้ยงเซี้ยค่ะ
เจียมเลี้ยงเสียแสดงว่าเสียไม่เคยจ่ายตังค์เลยเจียมเลี้ยงตลอดแฮ่ <laughs> ไม่ใช่นะครับเจียมเลี้ยงเสียจริงๆคือแซ่
ค่ะ
แซ่เจียม
ค่ะ
ที่พี่ฮุ้งเคยเห็นน่ะตั้งแต่มาอยู่บ้านเนี้ยขายแต่จานเท่าไหร่
ตั้งแต่จาน ยี่สิบ บาท
ยี่สิบบาท
แต่แต่สมัยก่อนรุ่นเตี่ยเขา สอง บาทใช่ไหมคะ
ขายในสองบาทแต่มาถึงรุ่นเราเนี่ยเราเห็นได้ยี่สิบแล้วใช่ไหม
ค่ะ ยี่สิบ ค่ะยี่สิบแล้วก็ขึ้นมาเรื่อย
ยี่สิบบาท
ๆ
ขึ้นมาเรื่อยๆ
<chuckles>
อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นนะคุณผู้ชมเวลาที่มาร้านข้าวหมูแดงตามต่างจังหวัดโดยเฉพาะร้านเนี่ยพวกเครื่องปรุงอย่างซีอิ๊วเนี่ย
ค่ะ
ซีอิ๊วนี่ใช้อะไรนะ
ใช้ ก็ของเพชรบุรีค่ะ
ของเพชรบุรีเลยเราจะเห็นซอสหวานเป็นตาไก่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วมีอันคืออะไรฮะ
ซีอิ๊วเค็มค่ะ
ซีอิ๊วเค็มก็จะมีบริการไว้บนโต๊ะให้เออน่ารักมากมัน
ค่ะ แล้วก็พริกดอง พริกดอง
เอ่อพริกดองด้วยมันเป็นแบบโบราณโบราณมาถึงข้าวหมูแดงมั่ง
ค่ะ อ๋อ
หมูแดงที่นี่มีเอกลักษณ์อะไรบ้างครับ
ก็คือหมูกรอบ
หมูกรอบ
แล้วก็หมูแดง น้ำราด
เอาหมูกรอบก่อนนะผมเห็นเฮียสับเมื่อกี้นะโอ้โหกรอบมากละสึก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 กรอบนานมาก
ค่ะ ค่ะ
ใช้วิธีทำยังไงฮะ
ต้มแล้วก็ไปย่าง แล้วก็ไปทอดวิธีกรรมหลายอย่าง <chuckles> ค่ะ
อ๋ อย่างเตาถ่านใช่ไหม
ค่ะ
มีขายเป็นโลไหม
มีค่ะ
โลเท่าไหร่ฮะ
หกร้อยค่ะ
โลละหกร้อยเองคุณผู้ชมนะที่กรุงเทพโลละแปดร้อยแล้วนะ
ค่ะ ใช่
ที่นี่ยังหกร้อยอยู่นะหมูแดงนะหมูแดง
<chuckles> หมูแดงห้าร้อยค่ะ เป็นโลนะ
หมูแดงห้าร้อยเป็นโลหมูแดงนี่กรรมวิธีเป็นไงฮะ
ค่ะ ก็ไปหมักค้างคืน แล้วก็ตอนเช้ามาย่าง
อ๋อหมัก
ค่ะ
หมักแบบว่าข้ามวันเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปย่างเตาถ่านเหมือนกัน
ค่ะ ย่างเช้ามืดแล้วก็มาขายค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกย่างเตาถ่านหรือว่าเป็นสูตรตั้งแต่อากงละ
ตั้งแต่อากงค่ะ
เออแต่มันหอมนะ
ค่ะ
หอมมากที่ร้านมีข้าวหมูแดงหมูกรอบใช่ไหมแล้วผมเห็นมีแขวนไก่ไว้ด้วยอันนั้นคือ
ไก่ไก่ก็ ก็หน้าไก่ราดน้ำแดงอ่ะ
อีกอันหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่ผมบอกคุณผู้ชมต้นรายการนะผมว่าข้าวหมูแดงเจ้าไหนก็ไม่ทำไข่ที่นี่
อ่า ต้องทอดค่ะ
เออทำไมทำไมถึงได้เอาไข่ไปทอดเพราะอะไรฮะ
มันจะหอมอ่ะ หอม
คือที่นี่เขาจะมีไข่เป็ดนะคุณผู้ชมไปทำเป็นไข่มะตูมเสร็จแล้วจะไปทอดเหมือนที่เขาไปทำไข่ลูกเขยไงใช่ไหมที่ทอดเพราะว่ามัน
ค่ะ มันจะหอมอ่ะหอม
หอมนะถ้าเกิดมาเพชรบุรีแล้วถามตี๋อ้วนบอกเอ๊ะข้าวหมูแดงที่ไหนอร่อยข้าวหมูแดงที่ไหนน่ากินผมแนะนำร้านนี้แหละเก่าแก่แล้วก็โบราณมากเจียมเลี้ยงเซี้ยขอบคุณพี่วุ้งมากขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
มาดูเมนูของร้านนี้ดีกว่าคุณผู้ชมผมถือว่าเป็นร้านน่าแวะนะถ้าเกิดว่ามาจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็ลองแวะมาชิมดูข้าวหมูแดงหมูกรอบอีกตัวหนึ่งที่แบบน่าลองมาชิมนี่คือตัวนี้ข้าวหน้าไก่คุณผู้ชมผมไม่ค่อยเห็นใครทำแล้วนะน้อยมากก็จะเป็นไก่อบอะฮะแล้วก็จะราดน้ำแดงแบบนี้เนาะเนี่ยนะฮะเนี่ยตัวนี้นะอ่าลองแวะมาชิมได้นะครับบรรยากาศก็จะแบบบ้านๆเนาะเนี่ยผมชอบมากเลยต้นหอมแช่ลงไปในน้ำส้มเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี้ร้านหมูแดงก็ไม่ค่อยทำให้แล้วนะแล้วก็สามารถราดลงไปได้เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนชิมข้าวหน้าไก่ก่อนนะฮะตัวน้ำน่าจะตัวเดียวกับหมูแดงหวานหวานหอมหอมเนื้อไก่ก็แห้งๆครับเพราะเป็นส่วนอกหากินไม่ค่อยได้แล้วคุณผู้ชมลองไว้มาดูนี่อีกตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยเนี่ยหมูกรอบเขากรอบมากกรอบแบบโอ้โหกรอบได้ใจเลยตัวน้ำหน้าเขาก็จะหวานหวานนะครับคุณผู้ชมหวานหวานคือเป็นข้าวหมูแดงที่แบบว่าเวลามาต่างจังหวัดต้องแวะอืม อืมหมูกรอบนุ่มหอมผมว่าถ้าเกิดมาชิมเนี่ย คุณผู้ชมต้อง ราดตัวซีอิ๊วของจังหวัดเขาด้วยมันถึงน่าจะอร่อยขึ้นนะอย่างตัวเนี้ย หมูแดงนะ อืมหมูแดง แล้วเขาก็จะมีซอสเนี่ยแบบ ซอสของจังหวัดเขาเนี่ยนะ ซอสหวานนี่ซอสหวาน ไม่ต้องเยอะ ซอสหวานนี่ควรจะราดบนหมูกรอบ แบบนี้เลย มันก็ไม่ได้หวานคุณผู้ชมมันจะเป็นออกหวานขมๆเล็กๆรสชาติแปลกๆแต่อร่อยพริกสดมาก ผมชอบใส่ไปเลยแล้วก็นี่ พลาดไม่ได้เลยไข่ เหมือนไข่ลูกเขยอะ ฮะ อืม พอใส่พริกน้ำส้มไปแล้วจะอร่อยเลยเพราะว่า มันจะไปตัดหวานเพราะหน้าหมูแดงก็จะออกหวานนะฮะคนเพชรบุรีเนี่ย เรื่องความหวานหอมเนี่ยไม่ต้องห่วงครบอยู่แล้ว อืม แวะมานะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแต่ว่ารสชาติน้ำหมูแดงเนี่ยจะออกหวานนำนะผมบอกก่อนจะเป็นหวานนำแต่ถ้าคุณปรุงเครื่องด้วย พริกน้ำต้มแล้วมันจะเข้ากันพอดีนะเอาเปรี้ยวไปตัดนี่หยวนเป็นแบบกระป๋องแล้วคุณผู้ชม เขามาแล้วนะ เรียบร้อยแล้ววางจำหน่ายแล้วเป็นแบบกระป๋องใครที่บอกว่าหาซื้อไม่ได้ตอนนี้ก็เริ่มวางตลาดแล้วไปจับจองกันได้ไปซื้อกันได้ที่แมคโครโลตัสแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ไม่หวานมากอร่อย แล้วอย่าลืมแวะมาเจ้านี้นี่ ข้าวหมูแดง เจียมเลี้ยงเซี้ยเพชรบุรี รสหวานทานง่าย มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะครับอยากกินข้าวหมูแดงแล้วก็ลองแวะมาร้านนี้ดูไม่ผิดหวังคุณผู้ชมหกสิบกว่าปีเอกลักษณ์คือมีไข่มะตูมทอดด้วยนะฮะชื่อร้านว่า
เจียมเลี้ยงเซี้ยค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
อ่า ถนนพระทรงค่ะ ข้างแบงก์กรุงเทพค่ะ
อ่ายืดด้วยไปเรื่อย
ข้างวิกรามาเก่าค่ะ
อ่าวิกแล้วมาเก่าตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดหลังวิกนะคุณผู้ชมมาได้เปิดกี่โมงครับ
อ่า ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงไม่เกินบ่ายสองโมงค่ะ
แวะมาได้เลยวันนี้เรามีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ของรายการว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับนอกจากนั้นมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์ตอนนี้เป็นแบบกระป๋องแล้วสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสและก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับมอบให้ทางร้านมาใช้หนึ่งลังด้วยนะคร
ค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บ เดี๋ยวขออนุญาตแปะสติ๊กเกอร์ไว้คุณผู้ชมเห็นสติ๊กเกอร์นี้เข้ามาลองได้เลยตี๋อ้วนชวนหิวมาชิมแล้วครับ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีทั่วประเทศ วันนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาร้านเล็กๆนะครับแต่ว่ามองข้ามไม่ได้เพราะที่นี่เป็นร้านอาหารใต้แต่ว่ามีเมนูแปลกเยอะแยะเลยนะครับเห็นร้านเล็กๆแบบนี้เดี๋ยวดูชื่อแต่ละอย่างคุณอาจจะไม่เคยทานก็ได้
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะชื่อโบนะคะค่ะก็ร้านนี้นะคะร้านมาตะลองแลนะคะเพิ่งจะมาเปิดที่กรุงเทพได้ประมาณหกเดือนกว่าๆค่ะ
อ่าอยากถามว่าร้านนี้ทำไมอยู่ดีๆถึงมาเปิดกรุงเทพแล้วเมื่อก่อนอยู่ที่ไหนมาก่อนกี่ปีแล้ว
คือแม่ค่ะเปิดร้านอาหารอยู่ที่นครศรีธรรมราชมาเกือบสามสิบปีแล้วแต่พอดีว่าพ่อกับแม่อายุเขาเริ่มเยอะขึ้นสุขภาพก็เริ่มจะตามกาลเวลาเนาะเขาก็เลยอยากให้พ่อกับแม่มาอยู่ใกล้ๆอะค่ะจะได้คอยดูแลก็เลยเอ่อให้พ่อกับแม่มาลองเปิดร้านที่นี่ดูค่ะใช่ค่ะ
อืม อ่าแล้วก็มาเปิดที่ได้ประมาณหกเดือนแล้วเนาะ
หกเดือนกว่าๆแล้วค่ะ
หกเดือนกว่าๆแล้วที่บ้านเป็นคนใต้หมดเลยไหม
เป็นคนใต้หมดเลยค่ะแต่ว่าพ่อกับแม่คนละจังหวัดค่ะ
อ๋อคุณพ่อจังหวัด
คุณพ่อเป็นคนนครศรีธรรมราชส่วนคุณแม่เป็นคนนราธิวาสค่ะ
นี่นะฮะสาเหตุที่เรามาเนี่ยเพราะว่าร้านอาหารร้านเนี่ยเอาชื่อร้านก่อนมาตะลองแลมันเป็นภาษาใต้นี่ใช่ไหม
เป็นภาษาใต้ค่ะ
อืมก็ประมาณมาตะมาตะลองเล่ลองเล่เลย
ใช่ประมาณว่าชวนให้มากินอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออมาลองดูสิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้านอาหารใต้ในกรุงเทพเนี่ยมันมีเยอะมากเรามาเนี่ยเรามีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นบ้าง
ค่ะสิ่งที่เอ่อคิดเอาไว้ว่าที่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือว่าด้วยความที่เอ่อทางทางตัวเราเองอะค่ะกับทางแม่เป็นคนนราธิวาสแล้วพ่อเป็นคนนครศรีธรรมราชเราก็เลยอยากดึงบางเมนูอะค่ะ
อืม
ที่มีในพวกสามชายแดนใต้ที่เป็นเมนูหาทานยากอะค่ะซึ่งส่วนใหญ่อะบางทีจะเป็นบางช่วงที่จะมีการทำกินกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะขึ้นมาให้เป็นเมนูในร้านนะคะ
เออ นี่แหละคุณผู้ชมผมนะสะดุดตาร้านเนี่ยร้านนี้เป็นร้านเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยแต่ว่า
ค่ะ
พอมองเข้ามาเนี่ยเห็นเมนูบางเมนูแล้วแบบเออเราไม่ค่อยเห็นเนาะคือถ้าเกิดคนนราธิวาสเห็นเมนูเหล่านี้คือปกติ
ค่ะ ปกติค่ะ คือจริงๆจะเป็นเมนูของทางมุสลิมเป็นหลักอะค่ะทางมุสลิมเขาจะทราบ
เออ แต่ผมว่าคนกทมอาจจะว้าวก็ได้นะเอาเมนูแรกก่อนชื่อว่า
เมนูเป็นตูปะซูตงค่ะ
ตูปะชูตง
ค่ะ
ตูปะชูตงพอจะทราบชื่อ
ค่ะ
ว่าแปลว่าอะไรไหม
เอ่อตูปะก็คือจริงๆมันจะเป็นภาษาภาษาเอ่อมุสลิมเนาะตูปะก็คือจะเป็นเป็นเหมือนพวกข้าวเหนียวยัดไส้ปลาหมึกอะค่ะมันจะเป็นมีเป็นความหมายของของของแต่ละคำอะไรประมาณนี้แล้วก็มารวมกันตูปะสูตงก็คือเป็นปลาหมึกยัดไส้ข้าวเหนียวค่ะ
อ่า อ๋อ ของแต่ละคำเลย จริงๆเราจะหากินอาหารอย่างนี้เมนูนี้ได้ที่นราธิวาส
ที่สามชายแดนใต้ค่ะนารายะลาแล้วก็ปัตตานีค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปจังหวัดอื่นเนาะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นอาหารสามจังหวัดชายแดนใต้
ใช่ค่ะ
อ่านี่นี่เมนูนะอีกเมนูที่ผมเป็นขึ้นเนี่ยตรงไม้กระดานเล็กๆเนี่ยอีกอันหนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะ เป็นซามาอีแกค่ะ
อ่าซามาอีแก
ค่ะ
ชื่อเหมือนป้าคนหนึ่ง นี่คืออะไรฮะ
ค่ะก็คือเป็นเป็นข้าวเหนียวเหมือนกันค่ะที่กินกับเอ่อสมันปลาคือถ้าเกิดเป็นกรุงเทพอะค่ะจะคล้ายๆข้าวเหนียวหน้าสมันปลาแต่ว่า
อืม
เอ่อตรงเนี้ยสมันปลาที่เนี่ยค่ะจะต่างจากทางเอ่อที่กรุงเทพเพราะว่าสมันปลาของทางสามชายแดนใต้ค่ะจะเป็นปลาทูแขกที่ไปคั่วกับกะทิอะค่ะแล้วก็จริงๆอะเราสามารถดัดแปลงไปกินกับอย่างอื่นก็ได้อย่างเอาไปโรยข้าวสวยทานก็ได้หรือว่าจะไปกินกับข้าวเหนียวหรือว่าทานเล่นก็ได้แต่ว่าของทางร้านเราอะค่ะ
อืม อืม
พอดีว่าที่บ้านอ่ะส่วนใหญ่จะชอบไป mix กินกับทางข้าวเหนียวมูนที่กินกับเอ่อข้าวเหนียวมะม่วงอะค่ะเราก็เลยเอามาแปลงเป็นซามาอีแกที่เป็นข้าวเหนียวหน้าปลาค่ะใช่ค่ะ
อืม อืมอืมอืม อีกตัวหนึ่งชื่อแปลกมากชื่อว่ากือเลยนะ
กือโป๊ะค่ะ
กือโป๊ะกือโป๊ะคืออะไรฮะ
ค่ะ คือโป๊ะก็คือจริงๆจะเป็นเอ่อข้าวเกรียบปลาค่ะจะเป็นข้าวเกรียบปลาสดคือที่ที่สามชายแดนใต้ค่ะจะมีข้าวเกรียบมันจะมีเป็นข้าวเกรียบปลาสดกับข้าวเกรียบที่เป็นคือโป๊ะที่ทอดเลยที่แข็งๆอะค่ะ
อืม
ซึ่งจะเป็นเมนูทานเล่นที่ที่คนทั่วไปจะทานแล้วหาได้ตามนราธิวาสเยอะมากแต่ว่าเราเลือกที่เป็นคือโป๊ะที่หายากตรงที่ว่ามันจะเป็นเส้นข้าวเกรียบปลาสดแล้วเรามาฝานเป็นชิ้นแล้วทอดค่ะแล้วทานกับน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มไก่อะค่ะมันก็จะเหมือนเป็นเมนูทานเล่นค่ะ
อืม อืม เป็นทานเล่นนะคุณผู้ชมชื่อกือโป๊ะนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งเป็นแกงที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเห็นอาหารใต้ส่วนใหญ่เอาง่ายๆเลยเข้าร้านอาหารใต้นะมาละแกงเหลืองแต่ที่นี่จะมีอย่างแกงตัวหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเห็นคือ
ค่ะ จะเป็นแกงพริกกระดูกอ่อนหมูค่ะ
เออแกงพริกกระดูกอ่อนหมูเออนี่ไม่ค่อยเห็นมันคือยังไงอ่ะ
ค่ะ กระดูกหมูอ่อนนะคะแล้วก็เราไปแกงไปแกงกับทางแกงเครื่องแกงที่มาจากนครศรีธรรมราช
อืม ตัวนี้เผ็ดไหมฮะ
เผ็ดมากค่ะ
เผ็ดมากด้วยคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
อีกอันนึงเป็นน้ำพริกแต่มันสีดำอ่ะ
ค่ะอันนั้นจะเป็นเอ่อน้ำพริกบูดูค่ะก็คือเป็นเอ่อของทางสามชายแดนใต้เหมือนกันเพราะว่าบูดูอะค่ะเราใช้บูดูจากสายบุรีปัตตานีอะค่ะมาแล้วก็เอ่อเอามาทำใส่พวกเอ่อมะนาวพริกตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กุ้งสดค่ะ
อืม อืม อารมณ์บางเป็นน้ำปลาร้าทางใต้ก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์ของแต่ละภาคของบ้านเราเนาะร้านอยู่ตรงไหนครับ
ใช่ค่ะ เพิ่มสินวัชรพลค่ะใกล้ๆโรงเรียนไทยรัฐค่ะ
อ่าเปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มค่ะ
มีหยุดวันไหนไหมครับ
มีหยุดวันอังคารวันเดียวค่ะ
หยุดวันอังคารวันเดียวนะเพราะฉะนั้นมาได้เลยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองชิมแต่ก่อนจะชิมเนี่ยอยากให้ทางร้านเปิดสูตรให้ดูสูตรหนึ่งได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ทำให้ดูสักเมนูหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
เอาเมนูไหนดีครับ
ตูปะตูตรงค่ะ
นี่ไงตูปะชูตงอย่าอ่านผิดเหมือนผมนะผมอ่านตะปูชูตงเรื่องเลยตูปะชูตงนะฮะเมนูนี้ก็คือเป็นเมนูของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขั้นตอนแรกนะครับนำข้าวเหนียวดิบครับมายัดลงในตัวปลาหมึกไข่ครับแล้วก็กลัดด้วยไม้จิ้มฟันจากนั้นนะครับเราก็มาตั้งกระทะใส่กะทิลงไปครับตามด้วยเกลือครับน้ำตาลโตนดแล้วก็ใส่ปลาหมึกที่ยัดไส้เอาไว้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับย้ำไฟอ่อนๆนะครับผัดให้ปลาหมึกและข้าวเหนียวเนี่ยค่อยๆสุกนะครับในขั้นตอนนี้จะต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับจากนั้นก็นำปลาหมึกขึ้นมาบ้างครับแล้วก็ลงไปผัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้น้ำกะทิเนี่ยซึมเข้าไปในข้าวเหนียวนะครับพอเสร็จแล้วเราก็มาตักใส่จานครับเพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูที่มีชื่อว่าตูปะชูตงจากร้านมาตะลองแลครับ
มาแล้วครับคุณผู้ชมพอดีน้องโบก็แถมมาอีกหลายเมนูเลยแต่จริงๆผมอยากจะมา present เมนูที่คุณผู้ชมหากินที่ไหนก็ไม่ได้ร้านอื่นก็ไม่ค่อยจะมีนะฮะแต่ว่าตอนนี้มีเมนูอื่นมาปนก็มีเนี่ยข้าวยำนะครับแล้วก็มีสตอผัดกุ้งซึ่งหากินได้หลายๆร้านทั่วไปแต่ร้านนี้ก็มีนะฮะเดี๋ยวผมชิมเลยดีกว่าอันดับแรก ขอแบ่งข้าวไว้ก่อนแบ่งข้าวจากข้าวยำมานิดนึงไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนนะฮะส่วนข้าวยำเนี่ยเขามาแล้วเดี๋ยวผมยำให้ดูคุณผู้ชมไม่รู้ใครกินยังไงนะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมเอาทุกอย่างรวมกันหมดเลย นี่รวมกันเลย เข้ามาหากันเลยคุณผู้ชมยำเข้าไปแล้วทางใต้เนี่ยเขาจะมีน้ำตัวนี้คุณผู้ชมชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยนี่น้ำข้าวยำนี่ ราดลงไปครับ ผมราดหมดเลยแล้วกัน นะไหนๆมาละสัดส่วนน่าจะพอดีกันเป๊ะ อ่านี่ คลุกกันให้เรียบร้อยครับเนี่ยแล้วเวลาทานคุณผู้ชมก็ จัดมาสักหนึ่งคำ แบบผมนี่ แบบนี้ แล้วก็ชิมเลย อืมคนใต้เขาสุขภาพดีเพราะอะไรรู้ไหมเขากินอะไรก็มีผักหมดน้ำพริกก็ผักข้าวยำก็ผักกินแกงอะไรก็มีผักแนมตลอดหมูสับปลาเค็ม ตอนคุณพ่อเอามาเสิร์ฟแล้วโอ้โหกลิ่นปลาเค็มลอยมาหอมเตะจมูกมาก อืม อันนี้ต้องทานกับข้าวหน่อยนะ มันถึงน่าจะแบบว่าพอดีกัน กลิ่นปลาเค็มเนี่ยมันหอม ขึ้นจมูกเลย แล้วความเค็มของเขาเนี่ยมันเป็นความเค็มที่แบบหอมอ่ะกำลังดีแล้วผัดได้แห้งมากคุณผู้ชมส่วนใหญ่เราจะเจอแต่คั่วกลิ้งหมูอะไรอย่างงี้นะ อันนี้คั่วกลิ้งปลาทูฮะ ต้องจัดจ้านแน่นอนดูจากสีสันแล้ว อืม อร่อย อร่อยจังหู้กับรสชาติดี โอ้อาหารร้านนี้จัดจ้านมากนะคุณผู้ชม แกงพริกนี่โอ้โห ยังไม่ทันกินเหงื่อแตกนะ <laughs> รู้สึกได้ถึงความเผ็ดเลย แกงพริกกระดูกอ่อนนะคุณผู้ชมนะเอาซะหน่อยหนึ่งนะ เข้มข้นถึงใจจริงๆนี่กระดูกอ่อนนะ อืม รสชาติเนี่ยโหนี่เผ็ดเลยเผ็ดแต่อร่อย แล้วก็รสชาติจะมีความเค็มนำนะคนใต้เขาไม่ค่อยใส่น้ำตาลอะไรเยอะหรอกก็จะเค็มหอมเผ็ดแล้วก็เข้มข้น ตัวนี้ต้องมากินตอนร้อนๆคือโป๊ะโอ้กรอบมากกรอบแบบโอ้โหคุณผู้ชมขออนุญาตใช้มือนะ กรอบอะ ได้ยินเสียงใช่ไหมฮะว่าอร่อยมันจะเป็นปลาเส้นนะฮะน้ำพริกนี่อยากให้คุณผู้ชมมากินนะนะอะไรอย่างแปลกๆนะดูสีสันเนี่ยเห็นไหม จิ้มเลยแล้วกันแหนมกับผักนี่แหละ อืม มันจะเค็มๆเป็นน้ำพริกรสชาติเค็ม ของทางใต้เขาอันนี้ คนเมืองน่าจะชอบและคิดถึงพอทานอาหารหมดนี้โอ้ภาพไม่น่าดูนี้เขาผัดมาแล้วสตอผัดกุ้งนี้ แล้วอาหารแบบนี้ต้องเป็นคนใต้ทำเท่านั้นเลย คนอื่นทำก็ไม่อร่อยนี่ อืมกุ้งเด้งๆสตอหน่อย แบบนี้เลย นี่ข้าวร้อนๆนะ ผักดีมากอร่อยร้านนี้คุณผู้ชม อ่ะตัวนี้ตกลงมันจะเป็นของคาวแล้วมันจะเป็นของหวานนะครับตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แท้คือปลาหมึกยัดไส้ข้าวเหนียว นะฮะทานไม่หมดคนอื่นจะได้ทานได้นี่ นี่ เป็นปลาหมึก ยัดไส้ข้าวเหนียว นะฮะ เราจะไม่ได้กลิ่นคาวปลาหมึกข้าวจะคล้ายๆข้าวของรีซอตโต้ใช่ไหมข้าวมันจะกรุบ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 แล้วก็ มีความหวาน หอมกะทิ สามาอีแกตอนนี้เสร็จแล้วอีอ้วนนี่อีอ้วนตัดอยู่นะฮะไม่ใช่อีแก อืมลองมาคุณผู้ชมไม่ผิดหวังเลย ผมจะปิดท้ายด้วยคำนี้นะฮะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ มอบให้ทางร้านเอาไว้ใช้ด้วยกนกวันเขาก็มีพริกแกงคั่วกลิ้งนะครับคุณผู้ชมทำง่ายมากไปซื้อทำกันดูแล้วครับไม่ผิดหวังแน่นอนพริกแกงก็รสชาติดีมากนี่ตัวนี้ปิดท้ายครับและอย่าลืมแวะมาร้านนี้มาตะมาตะลองแล่ลองแล่มาตะลองแล่อร่อยจังหู้ครับ
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีทั่วประเทศ
ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
สวัสดีค่ะมุกค่ะ
สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะ
เราสองคนเป็นผู้ช่วยพยาบาลดูแลผู้ป่วยค่ะ
ดูแลคนอื่นมาเยอะแล้วเราอยากให้ทางรายการ
ดูแลเราบ้าง
อยากกินกุ้งใหญ่ผัดเส้นจันทร์ค่ะได้ข่าวว่าที่นี่รสจัดน่าทานมากค่ะ
อยากกินขาหมูเยอรมันทอดกรอบๆค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะจัดให้หน่อยนะคะ
บ้านยายเวียง
เรียงมาเลยค่ะหิวแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนุชนะคะเป็นผู้ดูแลร้านบ้านยายเวียง ร้านบ้านยายเวียงจะเป็นร้านสไตล์คาเฟ่ and restaurant ร้านบ้านยายเวียงจะติดอยู่ริมคลองติดอยู่กับป่าชายเลนติดกับปากอ่าวลูกค้าสามารถมาชมบรรยากาศป่าชายเลนได้ค่ะเมนูที่มานำเสนอของทางร้านของวันนี้นะคะพิซซ่าซีฟู้ดไก่ทอดบ้านยายเวียง ยำบ้านยายเวียงซีฟู้ดถังซิก้าผักขม dip ชีสขาหมูเยอรมันทอดจิ้มสปาซอสครีมไข่กุ้งกุ้งใหญ่ผัดเส้นจันทร์ ทางร้านบ้านยายเวียงยินดีต้อนรับและพร้อมบริการและส่งมอบความประทับใจให้กับลูกค้าทุกวันนะคะร้านบ้านยายเวียงเปิดทุกวันค่ะ
เย้ เจอกันแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือผู้โชคดีสองท่านที่โชคดีมาทานอาหารฟรีกับเราในวันนี้เมื่อกี้เราเปิดแนะนำตัวกันไปแล้วโอ้ยอยากกินนั่นกินนี่เนาะ
ใช่ค่ะพี่
สนุกสนานร่าเริงนะฮะสองท่านนี้ทำอาชีพอะไรนะครับ
เป็นผู้ช่วยพยาบาลดูแลผู้ป่วยค่ะ
อ่าเคยเจอเคสแปลกๆบ้างไหม
เคยค่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่นตื่นมาแล้วแบบว่าไล่ออกจากบ้าน
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหนึ่งเคยเจออะไรบ้าง
เจอก็คือแบบประมาณว่าจำ จำเราไม่ได้ว่าเราเป็นใคร
เออ
หมายถึงว่าประมาณว่าเข้ามาแล้วเธอเป็นใครเธอจะมาทำร้ายฉันทำไมเธอจะมาฆ่าฉันหรืออะไรแบบพูดไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ย
จริงมาก
จริง
แล้วเคยโดนทำร้ายร่างกายบ้างไหม
โดนทำร้ายก็ไม่มีอะไรมากนอกจากแกล้งมาหยิกเราอะไรค่ะ
ออกแกมาหยิกเราวันนี้เป็นโอกาสดีที่จะพามาเลี้ยงถูกใจไหมฮะ
ถูกใจมากเลยค่ะ
ขาหมูทอดกรอบๆซีฟู้ดแซ่บๆกุ้งผัดเส้นจันทร์ที่ขอไว้ใช่ไหมฮะ
ของชอบเลยค่ะอันนี้ อืมอันนี้ต้องชิม ใช่ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้านบ้านยายเวียงนะคุณผู้ชมร้านนี้บรรยากาศดีมากที่นั่งเป็นซุ้มลังนกเป็นอะไรต่างๆริมน้ำพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
หิวยัง
หิวแล้วค่ะ
อ้าวมาลุยกันเลยดีกว่า
อร่อยมากเลยนะคะผู้ชม
ปกติป้อนในคนไข้ใช่ไหมอ่ะอันนี้คนไข้มาป้อน
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวสนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
วันนี้ผู้โชคดีแล้วก็รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับต้องขอบคุณพี่นุชแล้วก็ร้านบ้านยายเวียงมากเลยให้เราได้มารู้จักบรรยากาศดีๆแล้วก็อิ่มอร่อยกับอาหารซีฟู้ดฟิวชั่นนะถ้าดูแล้วอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้สำรองที่นั่งเข้ามาเลยร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านบ้านยายเวียงอยู่ติดถนนเลียบคลองพิทยาลงกรณ์ค่ะร้านอยู่ติดถนนเลยนะคะตรงข้ามวัดหลวงพ่อเต่าค่ะ
ครับ อ่าในโซนบางขุนเทียนทะเล
ค่ะในโซนบางขุนเทียนทะเลค่ะเปิดจันทร์ถึงศุกร์เปิดเวลาเก้าโมงปิดทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ
เสาร์อาทิตย์เปิดแปดโมงครึ่งปิดทุ่มครึ่งเหมือนกันค่ะร้านเปิดบริการทุกวันค่ะ
แวะมาเลยคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดวันเกิดนะมารับประทานโชว์บัตรประชาชนจะได้ลด
สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เท่านั้นไม่พอนะคุณผู้ชมมาทานและใครดูผ่านรายการตี๋อ้วนชวนหิวพูดคำว่าดูมาจากตี๋อ้วนชวนหิวพี่จะลดให้
สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ
มีกำหนดไหม
ไม่มีกำหนดค่ะตลอดเลยค่ะ
เฮ้ยตลอดเลยนะวันนี้ผมก็มีผ้ากันเปื้อนจากเวิร์กแก๊สนะครับแล้วก็มีตุ๊กตาน้องเติมสุขนะครับใส่ทิชชู่บริการลูกค้าได้มอบให้ทางร้านไปใช้หนึ่งชุดด้วยมอบโดย ดับเบิลยู พี Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิร์กแก๊สนะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิร์กแก๊สสามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณมอบให้หนึ่งชุดเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ